สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเศรษฐีทุกคนเลย กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ DreamTV นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่ของเกมเศรษฐีกัน อีเวนต์ประจำวัน วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ห้านะครับ มิถุนายนเนาะ เฮ้ย กรกฎาคม โอเค อีเวนต์นี้นะครับ เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับจี้เครื่องรางอีกแล้วเนาะ มาดูกันก่อนนะครับ ว่าจี้เครื่องรางที่มาใหม่ในอีเวนต์นี้คืออะไรกัน อ่า จี้เครื่องรางเนาะ ล่าสุดนะครับ นี่เลย อ่า จี้เครื่องรางนี้นะครับ มีชื่อว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อทอยได้ double จะได้รับ marble เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ความสามารถเดียวกันกับ อ่า จี้ของหนูหินหรือเปล่า จี้หรือเปล่า ใช่แล้วครับ แต่ว่าน้อยกว่าเนาะ เปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะครับ เหมือนจี้ของหนูหินที่เป็น กล่องข้าวเหนียวนะ <laughs> โอเค กระติบข้าวเหนียวเนาะ อ่า แล้วก็นะครับ ต้นเดือนก็แน่อยู่แล้วก็ต้องมีลูกเต๋ามาใหม่นะครับ ในราคา ห้าร้อยยี่สิบ เพชร หรือว่า หนึ่งล้านสองแสนทองนะครับ ใครเวลตันนะเวลเจ็ดสิบห้าแล้ว ถ้าอัปเกรดสูงสุดนะครับ ก็จะได้รับตั๋วสมจี้เครื่องราง S ไปเลย โอเค มาอ่านประกาศกันนิดนึงนะครับ มาเล่นและชนะด้วยกันเถอะนะครับ ประกาศแรก ก็เกี่ยวกับลูกเต๋าเนาะ แล้วก็มีเกี่ยวกับโบนัส อ่า โปรโมชั่นนะครับ ของตัวเพชรนะ อันนี้เราไม่พูดก็แล้วกันมาอันที่สองนะครับ ยิ่งทอยได้ double เราก็จะยิ่งรวยรวยรวย โอเค ก็เกี่ยวกับจี้ข้างล่างเนาะ ถ้าหาจี้นี้พบนะครับ ที่ S ได้รับหนึ่งร้อยเพชรนะ ที่ S บวกอีกสองร้อยเพชรนะครับ รวมก็เป็นสามร้อยเพชรนะครับ แล้วก็มีรวมแบบ fix นะครับ ตั้งแต่ A จนถึง S เลยนะ ใครอัพจี้ A เต็ม ที่เลเวลเจ็ดนะครับ ก็จะได้จี้ A นะครับ A บวกนะครับ ก็จะได้ A บวก ถ้าอัพ จี้ลอตเตอรี่ถูกรางวัล S นะครับ เลเวลสูงสุดหรือที่เลเวลเจ็ดก็รับแสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับ อันนี้ครั้งเดียวเนาะ ส่วนไอ้สองคนไอ้สองอันบน สองอันข้างบน ทุกครั้งเลยนะครับที่อัพนะ โบนัสคะแนนอันดับนะครับ อ่าแล้วก็โบนัสทองเนาะคูณสองนะครับ ช่วงเวลาอีเวนต์นี้หรือกิจกรรมนี้นั่นเอง ยิ่งเล่นยิ่งได้นะครับ เล่นรอบที่หนึ่งอ่ารับฟรีสิบเพชรนะครับ รอบที่สอง สองหมื่นทอง รอบที่สามเป็นตั๋วสมจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับ รอบที่สี่เป็นจี้วัตถุดิบแสงสว่าง A รอบที่ห้าเป็นจี้วัตถุดิบแสงสว่าง A บวกนะครับ ชนะแบบ แบบ victory เนาะ รับฟรีนะครับ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมอย่างละสอง สอง สองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชนะแบบไหนก็ตามนะครับ ต่อไปวันแห่งความสุข เข้ามาแล้วรับเพชร หนึ่งพัน เพชรกันเถอะกันเลย ถึง หนึ่งพัน เพชรกันเลย โอเค วันที่ห้านะครับ รับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียม ก็คือวันนี้เนาะ วันที่หกพรุ่งนี้นะครับ วัตถุดิบแสงสว่าง S วันที่เจ็ดนะครับ รับฟรีตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S วันที่แปด รับฟรี ยี่สิบ เพชรนะครับ วันนี้นะครับ เราได้ลูกเต๋านะครับ เมื่อล็อกอิน จะได้ลูกบาศก์เพชรนะครับ มีโอกาสได้ สามสิบถึงหนึ่งพัน เพชรนั่นเอง โอเค เราลองไปดูดิ นี่นะครับ ลูกบาศก์เพชรเนาะ มีโอกาสได้ สามสิบถึงหนึ่งพัน เพชรนะ แต่ผมยังไม่รับเพราะว่า ยังหมุนอยู่นะครับ ยังมีหมุนเต็มอยู่ โอเค รู้แล้วนะครับ รายละเอียด อีเวนต์ กิจกรรมกัน แล้วก็จี้เครื่องรางที่มาใหม่ ต่อไปนี้ถึงเวลาที่เราต้องผานทอง นั่นก็คือซื้อลูกเต๋าใหม่นะครับ ในราคา หนึ่งล้านสองแสน ซื้อไป แล้วก็อัพให้เต็มนะครับ อ่า อัพ โอเค อัพให้เต็มไปเลย ผมลดเสียงหน่อยก็แล้วกัน ลูกเต๋านี่มีชื่อว่าลูกเต๋าปังปอนนะครับ อ่า เต็มแล้วนะครับ ก็จะได้ นี่นะครับ รับตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง S นะ โอเค ตังผมลดไป ตอนแรกมี สิบเจ็ด ล้านใช่ไหม ลดไปประมาณ ล้านห้านะครับ โอเค ต่อไปถึงเวลาหาจี้นี้นะครับ ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล โอเค เปิดได้จาก มันได้ตั้งแต่ A อ่ะ ผมคิดว่า A บวกก็มีโอกาสได้เหมือนกัน เปิดไปครับ อ้าว จี้เราเต็มเหรอ เราต้องอัพ S เต็มสักอันหนึ่ง อืม อัพ จี้แสงสว่างแห่งกิตติยศ เออ รับ อัพ A ไปเลยดีกว่า โอเค เอาไว้รวมตั้งแต่ A ฟิกขึ้นไปเลยนะครับ โอเค พอละ แค่นี้ก็มีที่ว่างแล้วนะ ต่อไปก็มาเปิดหากันเถอะ ไอ้เจ้านี่กัน อ่า อันนี้ก็รับไปนะครับ เหลือวันเดียว อืม รางวัลเข้าเกมวันนี้นะครับ ตัวสุ่มจี้เข้ามาพรีเมียมนะ ได้ซองบีนี่อีกแล้วอ่ะ เอบวกมันน่าจะมีโอกาสได้รับอยู่นะ ผมว่าลองเปิดดูนะ ได้ S ด้วยนะครับ เอาเต็มอีกแล้วอ่ะ โอเคนะครับ วิธีการหามาก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ ก็คือ สุ่มนี่ได้ไหมเอ่ย สุ่มนี่ลดเหมือนกันนะครับ ห้าสิบ แล้วก็น่าจะเพิ่มอัตราได้เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ผมดูแล้วนี่เพิ่มอัตรานะครับ เออ เอาไงดี สามร้อยเพชรนะครับ เราอยากได้ไหมอะ สามร้อยเพชร ผมก็อยากได้อยู่นะ อืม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  โอเค งั้นเรารวมจี้แสงสว่างไว้อีกสักอันก็แล้วกันนะครับ จี้แสงสว่าง นี่นะ เอาค่าอะไรไปบวกดี ค่า A เหรอ ค่า A บวกไหม A บวกก็มีอยู่นะครับ บวกสามนะ สี่ห้าให้ติดได้เถอะ โอเค S อีกสองอันเอาอะไรดี อืม เอาเป็น ค้อนทองก็เยอะเหมือนกันนะที่จริง อันนี้มันหมดเขตแล้วนะเนี่ย ยัดเลยได้ไหม อืม ยัดไปเลยก็แล้วกัน อ่า เรียบร้อยนะครับ มีที่ว่างยัง มีที่ว่างแล้วนะ เราไปหาต่อ เอ่อ สุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมเหรอ ผมว่า A บวกมันไม่น่าจะได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้อัพ A เต็ม ตัวสุ่มจี้เครื่องราง S นี่ไง ตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียม ไม่ได้นะ A ถึง S ไม่ได้ A บวกถึง S นี่ผมไม่ชัวร์ว่าจะได้นะครับ อืม อ๋อ นี่ A ถึง S นะครับ ไม่เจอเนาะ ผมว่าออกยากอยู่ A ถึง S นะ A ถึง S อืม ไม่มีชื่อขึ้นแสดงว่าไม่ได้นะครับ A บวกถึง S พรีเมียมนะครับ ไม่ได้เนาะ ผมดองไว้เยอะนะ แต่ว่าอีเวนต์นี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากได้มากไม่อยากเสียเพชรผมว่าอีเวนต์นี้นะ ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะ ถ้าใครไม่มีเอ่อ จี้ดองไว้นะครับไอเนี้ยนะไอกล่องสุ่มจี้นี้ดองไว้นะครับ ผมแนะนำว่า อย่าทำดีกว่าอีเวนต์นี้เนาะ จะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรนะครับ ในการไปสุ่มทีละห้าสิบเพชรห้าสิบเพชรเนาะ ออกยากอยู่นะจากที่ผมเปิดมาเป็น สิบยี่สิบกล่องแล้วเนี่ย โอเค นี่นะครับเล่นเนาะรางวัลในการเล่น อีเวนต์นี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ก็มีลูกเต๋าใหม่มาใช้ แค่นั้นเอง นะครับ ใครที่กำลังตามหานี่นะ เจ้าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็เป็นโบนัสทองขยันเล่นๆ จะได้ทองเยอะๆ แล้วก็คะแนนอันดับเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าผมก็คงต้องลาไปก่อนแล้วก่อน แต่อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ มาเล่นเกมเศรษฐีด้วยกันก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมทิ้งไว้ในใต้วิดีโอนี้แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ